Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า บางจากผู้นำพลังงานทดแทน
เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบ เดือนจากธนาคารออมสิน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดี สิ ครีเอชั่น และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับพบกันทั้งวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปเรามีนัดการทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งนี้แหละครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งในการรับฟังรายการ Money Plus เชิญได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยุทธแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยุทธแคร์ยู ดอท คอม นะครับและสองวิธีในการติดต่อกันโดยตรงนะครับวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับและช่วงแรกของรายการ Money Plus เป็นช่วงเป็นเงินเป็นทองสนับสนุนโดยธนาคารออมสินเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเดือนจากธนาคารออมสินนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเดือนจากธนาคารออมสินเปิดรับฝากแล้วตั้งแต่บัดนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเดือนจากธนาคารออมสินให้ดอกเบี้ยแบบเป็น step up หรือว่าเป็นขั้นบันไดเฉลี่ยสิบเดือนเนี่ยจะได้รับอัตราดอกเบี้ย สองจุดหนึ่งเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยเปิดรับฝากสำหรับบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นไปและนิติบุคคลทุกประเภทนะครับผู้ฝากที่เป็นบุคคลธรรมดาจะได้รับการยกเว้นภาษีโดยเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทและฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทฝากได้สูงสุดต่อรายไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทนะครับที่สำคัญสำหรับลูกค้าเงินฝากเดิมของธนาคารออมสินที่เงินฝากครบอายุแล้วต้องการฝากต่อธนาคารออมสินเปิดรับฝากโดยไม่จำกัดวงเงินด้วยนะครับนี่คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเดือนจากธนาคารออมสินนะครับติดต่อได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือออมสิน คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับนอกจากนั้นครับธนาคารออมสินยังมีมาตรการพักชำระหนี้เงินต้นจ่ายแค่ดอกเบี้ยสูงสุดนานถึงสองปี โดยเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงสามสิบมิถุนายนนี้นะครับเป็นมาตรการช่วยเหลือลูกค้าเงินกู้ของธนาคารที่ได้รับผลกระทบจากราคาพืชผลเกษตรตกต่ำภัยธรรมชาติการจัดระเบียบที่ดินทำกินรวมทั้งลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากด้านการส่งออกด้วยโดยมีทั้งลูกค้ากลุ่มที่มีรายได้ประจำกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าและกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยด้วยโดยเปิดให้ลูกค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้ตั้งแต่หนึ่งเมษายนจนกระทั่งถึงสามสิบมิถุนายนนี้นะครับโดยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือที่ออมสิน Call Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับและเนื่องในโอกาสที่ธนาคารออมสินครบรอบหนึ่งร้อยสองปีเราจะให้ย้อนกลับไปฟังนะครับการแถลงของท่านผู้อำนวยการธนาคารออมสินคุณชาติชายพยุหนาวีชัยจะแถลงถึงทิศทางของธนาคารออมสินที่จะปรับโครงสร้างองค์กรมุ่งสู่ออมสินยุคใหม่ GSB New Era นะครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำแถลงของท่านผอ.ธนาคารออมสินกันเลยในช่วงนี้ครับ
ถ้าเราจะเปลี่ยนไปเป็นออมสินยุคใหม่นะครับหรือ GSB New Era เนี่ยนะครับเราก็จะต้องทำหลายๆเรื่องแต่เรื่องด่วน หกเจ็ด เรื่องเราจะทำก่อนนะครับ หกเจ็ด เรื่องที่เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับก็เป็นเรื่องแรกคือเรื่องของ Customer Centric นะครับ Customer Centric เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่พูดแล้วจะทำได้เลยมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่จัดรูปแบบองค์กรก่อนนะครับว่าองค์กรเราต้องรองรับที่จะตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็น segment ต่างๆให้ตรงกับความต้องการของเขานะครับเพราะงั้นเนี่ยเริ่มแรกเราจะไปที่ Customer Centric เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาสร้าง Branding กับ Marketing ท่านก็จะเริ่มเห็นโฆษณาใหม่ๆของธนาคารออมสินแล้วก็ภาพลักษณ์ของเราก็จะเริ่มเด่นชัดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องออก Product แล้วก็ Service ไปควบคู่กันที่ดูทันสมัยตอบโจทย์ตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้ายุคใหม่นะครับแล้วก็เรื่องที่เราต้องลืมไม่ได้ก็คือเรื่องของการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจซึ่งเราทำอยู่แล้วตั้งแต่ลูกค้าฐานรากจนขึ้นมาจนถึงลูกค้า เอส เอ็ม อี แล้วก็มีลูกค้าที่เป็นภาครัฐซึ่งก็จะเห็นว่าอย่าง product ทางด้านการช่วยเหลือสังคมสินเชื่อเพื่อช่วยรากหญ้าแก้ไขหนี้ภาคประชาชนลดความเหลื่อมล้ำต่างๆเราก็ออกไปอย่างต่อเนื่อง สี่ห้า product นะครับในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาพวกนี้ก็ทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็เรื่องการพัฒนาบุคลากรนะครับอันนี้ก็กำลังวางแผนการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ที่เรียนไว้ปีนี้ก็ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับที่ได้รับการพัฒนาความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวเรื่อง Product เกี่ยวเรื่องสินเชื่อเกี่ยวกับเรื่อง Single License ต่างๆนะฮะที่จะต้องมีความรู้ที่จะตอบเป็นเสมือนที่ปรึกษาให้กับลูกค้าได้นะครับ ส่วนเรื่อง ไอ ที ในช่วงอีกเดือนสองเดือนนี้ก็จะมี Product เกี่ยวเรื่อง ไอ ที ออกไปอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เรื่องกำกับดูแลการบริหารความเสี่ยงอันนี้ก็เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจไม่สู้ปกติมากนักก็ทำให้ลูกค้าเราจะมีรายได้ลดหายไปจากภาวะเศรษฐกิจที่มีอัตราการเติบโตที่ชะลอตัวลงบ้างนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลเรื่องความเสี่ยงทางด้านเครดิตทางด้าน Operation นะครับทั้งหมดเนี่ยเจ็ดเรื่องเนี่ยจะทำให้เรา transform ไปสู่ Digital Banking นะครับเพราะงั้นเนี่ยเรามาที่เรื่องแรกก่อนนะครับอันแรกที่จะทำให้องค์กรไปสู่ Customer Centric ได้ก็คือเราต้องปรับโครงสร้างองค์กรก่อนนะครับก็จะมีหลายๆฝ่ายงานที่เรามีการเปลี่ยนแปลงซึ่งระดับกลุ่มก็จะมีรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินจะเป็นหัวหน้าผู้บริหารกลุ่มนะครับลงมาจากระดับกลุ่มนี้ก็จะเป็นผู้บริหารระดับสายงานซึ่งก็จะมีผู้ช่วยผู้อำนวยการเป็นหัวหน้าสายงานนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นลงมาที่ระดับฝ่ายงานนะครับฝ่ายงานก็จะมีผู้บริหารฝ่ายเป็นผู้ดูแลนะครับตอนนี้เราจะแบ่งเป็นสิบกลุ่มงานนะครับเราจะเพิ่มกลุ่มงานใหม่ขึ้นมาเป็นสิบกลุ่มจากเจ็ดนะครับก็แปลว่าเราจะมีรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินเพิ่มมาสามท่านนะครับทีนี้เนี่ยแต่ละกลุ่มก็จะมี Segment Manager มาดูแลเราก็จะมีตั้งแต่กลุ่มลูกค้าบุคคลอันนี้ก็จะมีหก Sub Segment กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าฐานรากนะครับอันนี้ก็จะมีสี่ Sub Segment นะครับส่วนกลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นธุรกิจและก็ภาครัฐนะครับก็จะมีอีกสี่ Sub Segment เราก็จะมีประมาณสิบสี่ Sub Segment ในเบื้องต้นนี้นะครับที่จะดูแลลูกค้าแล้วก็แต่ละกลุ่มก็จะมี Segment Manager มาดูแล Segment Manager ทำหน้าที่อะไรนะครับทำหน้าที่ศึกษาทำความเข้าใจลูกค้าแล้วก็ต้องรู้ว่าลูกค้าแต่ละกลุ่มแต่ละ Sub Segment เนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ในประเทศไทยนะครับอย่างเช่นเราบอกว่าเราแยก Sub Segment เป็นนักเรียนนักศึกษาเราก็ต้องรู้ว่าประเทศไทยมีนักเรียนนักศึกษาอยู่กี่คนความต้องการของนักเรียนนักศึกษามีอะไรบ้าง product อะไรที่จะตอบโจทย์เขาเพราะงั้นถ้าเราเข้าใจลูกค้าเราก็จะออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็ดูแลลูกค้าแต่ละกลุ่มได้นะครับแล้วก็จะสามารถตั้งเป้าหมายลงเป็นรายกลุ่มลูกค้าเริ่มตั้งแต่ว่าต้องการลูกค้ากี่คนสมมติว่าลูกค้าในกลุ่มนี้มีสิบล้านคนเราอยากจะเป็นผู้นำในกลุ่มนี้เราก็ต้องรู้ว่าเราต้องได้ market share กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะรู้ว่าเราเป็นที่หนึ่งละนะครับไม่ใช่ว่าเราอยากจะออก product อะไรไปก็บังคับให้ลูกค้าซื้อเราว่าลูกค้าซื้อแบบนี้นะแต่ไม่รู้ว่าลูกค้าต้องการซื้อหรือไม่ต้องการซื้อนะครับฝ่ายนี้ก็จะต้องทำการวิจัยลูกค้าเข้าใจลูกค้ามองตรงนี้เราก็จะมีสามกลุ่มที่เป็นกลุ่มดูแลลูกค้า นะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะมีคล้ายๆเดิมนะครับจริงๆเราเพิ่มจากเจ็ดกลุ่มเป็นสิบกลุ่มนะครับเราเพิ่มสายงานจากยี่สิบสี่สายงานมาเป็นยี่สิบแปดสายงานเรามีฝ่ายใหม่ๆปัจจุบันมีหกสิบห้าเพิ่มเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเพิ่มมาสิบสองฝ่ายงานคราวนี้เนี่ยการทำของเราเราก็จะมีการเกลี่ยคนนะครับแล้วก็เกลี่ยทรัพยากรจากเดิมนะครับแทบจะไม่ได้ใช้คนเพิ่มแต่เรามีการเกลี่ยงานใหม่เพื่อให้ทำงานในฟังก์ชันใหม่นะครับพองานไปในฟังก์ชันใหม่เนี่ยมันก็จะเดินไปได้แต่ละฟังก์ชันงานแต่ละฝ่ายงานแต่ละสายงานก็จะทำหน้าที่พัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อนำเสนอต่อลูกค้าก็จะทำให้เราเข้าใจลูกค้ามากขึ้นมากขึ้นจนอยู่ในใจลูกค้านะครับ คราวนี้คือ sub segment ของเราเนี่ยจะแตกต่างจากธนาคารพาณิชย์นะครับกลุ่มลูกค้าบุคคลธรรมดาจะมีหกกลุ่มนะครับเพราะงั้นเนี่ยกลุ่มแรกของเราเนี่ยเราเป็นธนาคารโรงเรียนเรามีธนาคารโรงเรียนเนี่ยกว่าพันแห่งมีนักเรียนที่เป็นสมาชิกในธนาคารโรงเรียนเนี่ยกว่าสองล้านคนเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่เป็นทั้งนักเรียนนักศึกษาถามว่าทำไมกลุ่มนี้มีความสำคัญก็คือเราต้องการสร้างวินัยการออมตั้งแต่เด็กถามว่ากลุ่มนี้แบงค์ได้กำไรไหมไม่ได้กำไรครับต้นทุนมหาศาลแต่เป็นภารกิจของธนาคารออมสินที่เราจะต้องทำภารกิจนี้ก็คือว่าสร้างวินัยการออมตั้งแต่เด็กสร้างความรู้เรื่องของการธนาคารการบริหารจัดการให้เด็กตั้งแต่ธนาคารโรงเรียนนะครับแล้วก็ต่อยอดขึ้นมาจนถึงนักศึกษานะครับปัจจุบันนักศึกษาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีความต้องการหลากหลายต้องการ mobile banking ต้องการ internet banking ต้องการบัตรเดบิตเครดิตที่รูปแบบสีสันที่เป็นเขานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดีไซน์ตามความต้องการของเขาเราก็จะมี product ใหม่ๆขึ้นมาให้กับลูกค้ากลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราไม่ได้แบ่งตามรายได้อย่างเดียวนะครับกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มวัยเริ่มทำงานก็อาจจะเพิ่งจบปริญญาตรีเข้ามาเป็นกลุ่มที่เรายังขาดอยู่นะครับกลุ่มที่มีอายุตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เนี่ยเป็นกลุ่มที่สัดส่วนของออมสินเนี่ยยังไม่เยอะเท่าที่ควรเพราะงั้นเราจะโฟกัสสองกลุ่มแรกคือที่เราเริ่มต้นที่ว่าคนที่อายุเจ็ดขวบถึงสามสิบเนี่ยเราน้อยน้อยกว่าสัดส่วนที่ควรเป็นในพอร์ตของธนาคารออมสินเพราะงั้นสองกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่จะมาเป็นลูกค้าของเราตั้งแต่เริ่มฝากเริ่มกู้นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับธนาคารออมสินจนถึงกลุ่มที่มีอายุมากขึ้นนะครับกลุ่มเกษียณอายุจริงๆถามว่าออมสินวันนี้เนี่ยลูกค้าเราเป็นลูกค้าเด็กหรือผู้ใหญ่มากกว่ากัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอายุเกินสามสิบขึ้นไปนะครับลูกค้าที่มีรายได้สูงเกษียณอายุสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมองหาแบงค์ที่มีความปลอดภัยที่สุดก็คือมีธนาคารออมสินธนาคารที่รัฐบาลค้ำประกัน ผลตอบแทนมากที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นต้องฝากออมสินต้องลงทุนกับออมสินเพราะฉะนั้นกลุ่มเกษียณอายุนะครับก็จะเป็นกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะมีตั้งแต่เด็กวัยเริ่มทำงานแล้วก็กลุ่มเกษียณอายุและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางนะครับกลุ่มรายได้ปานกลางเนี่ยก็คือมีรายได้ตั้งแต่ หมื่นห้าพัน จบปริญญาตรีขึ้นมาจนถึงมีเงินฝากสักสิบล้านกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางและเป็นกลุ่มใหญ่ที่ทำรายได้มากที่สุดให้กับระบบธนาคารพาณิชย์นะครับอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มผู้มีรายได้สูงแล้วก็มีสินทรัพย์สูงกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ผมเชื่อว่าอยู่กับธนาคารออมสินมากที่สุดนะครับเราก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยพวกท่านเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะมีอายุค่อนข้างเยอะนะครับมีเงินฝากเยอะบางคนมีเงินฝากเป็นพันเป็นหมื่นล้านซึ่งฝากที่ออมสินเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลกลุ่มนี้ ซึ่งกลุ่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีเงินฝากน้อยกว่าหนึ่งล้านลงมาเนี่ยมี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คนที่มีเงินฝากเกินหนึ่งล้านเนี่ยมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยจากยี่สิบล้านคนมี สองแสน คนกลุ่มนี้มีเงินฝาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเราอะบริการประชาชนยี่สิบกว่าล้านคนซึ่งเรียกว่าไม่ได้กำไรนะครับเป็นภารกิจที่เราจำเป็นจะต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับตั้งแต่เด็กตั้งแต่ฐานรากตั้งแต่คนอยู่ชนบทนะครับพ่อค้าแม่ค้าขึ้นมาจนถึงผู้มีรายได้สูงกลุ่มนี้เราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจเราก็เป็นรัฐวิสาหกิจคนหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่จะดูแลข้าราชการและรัฐวิสาหกิจที่ดีที่สุดก็คือเรานะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าบุคคลธรรมดาจะมีหกกลุ่มหกกลุ่มเราก็จะมี Segment Manager คอยทำความเข้าใจศึกษาข้อมูลลูกค้าถ่ายทอดนโยบายลงไปสู่ระดับ Sales and Service นะครับ กลุ่มลูกค้าฐานรากเราก็มีความภูมิใจที่ได้ดูแลลูกค้ากลุ่มนี้นะครับแล้วก็ตั้งเป็นสายงานเลยแล้วก็เป็นสายงานที่จะผูกติดกับธนาคารออมสินไปตลอดนะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเป็นลูกหนี้ตามโครงการของรัฐบาลต่างๆนะครับอาจจะเป็นกลุ่มลูกจ้างแรงงานข้าราชการกลุ่มพัฒนาคุณภาพชีวิตพวกที่มีหนี้นอกระบบต่างๆเราก็เข้ามาดูแลตามนโยบายของรัฐที่จะช่วยเหลือลดความเหลื่อมล้ำแก้ปัญหาความยากจนเพราะงั้นอันเนี้ยเราก็จะมี segment manager ที่เข้าใจอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่เหนื่อยเพราะว่าเราเข้าใจมาตลอดนะครับกลุ่มต่อมาก็เป็นกลุ่มอาชีพอิสระนะครับพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยรถเข็นนะครับไม่สามารถกู้แบงก์พาณิชย์ได้นะครับและเขาก็ไม่มีเวลาไปวิเคราะห์เพราะต้นทุนในการบริการเขาเนี่ยสูงมากถามว่าลูกค้ากู้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยแบงก์พาณิชย์จะลงไปดูธุรกิจของเขาไหมผมว่าไม่ เขาก็วิเคราะห์ของเขาจากกระดาษจาก paper แต่เราเนี่ยลงไปดูแลเขาสอบถามเขาช่วยเขาทำบัญชีด้วยซ้ำแล้วก็ใกล้ชิดเขามากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เราก็แบ่งออกมาเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งโตขึ้นมาหน่อยนะครับคือลูกค้าผู้ประกอบการรายย่อยอาจจะมีห้องแถวมีโชห่วยเรียกว่าจริงๆมันเป็น micro business อะเล็กกว่า เอส เอ็ม อี นะครับก็อยู่ตึกแถวหรือร้านค้าต่างๆนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มองค์กรวิสาหกิจชุมชนแล้วก็กลุ่มออมทรัพย์ต่างๆนะครับเริ่มต้นเมื่อปีสี่สี่เนี่ยเราดูแลกองทุนหมู่บ้านมาที่อยู่ในความดูแลเราเนี่ยประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน หมู่บ้านนะครับจาก เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ปัจจุบันเราดูแลอยู่ประมาณสัก ห้าหมื่น กว่ากองทุนแล้วก็ยกระดับกองทุนหมู่บ้านขึ้นมาเรื่อยๆให้เป็นสถาบันการเงินชุมชนนะครับปัจจุบันก็มีวงเงินหลายหมื่นล้านที่เราดูแลอยู่นะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เป็นลูกค้าฐานรากก็จะเป็นกลุ่มที่เราจะต้องซอยแล้วก็เข้าใจเขานะครับ ลูกค้ากลุ่มที่สามนะครับกลุ่มใหญ่ที่สามคือกลุ่มลูกค้าธุรกิจและก็หน่วยงานรัฐการปล่อยสินเชื่อเนี่ยจะเป็นสินเชื่อที่เป็นรายย่อยแล้วก็สินเชื่อที่ไม่มีความเสี่ยงอย่างเช่นสินเชื่อที่มาจากภาครัฐหรือรัฐวิสาหกิจเป็นคนกู้เองอย่างเช่นจะเป็นการทางพิเศษอาจจะเป็นการรถไฟอาจจะเป็นปตท.หรืออะไรเนี่ยก็สามารถกู้เราได้อันนี้เรารวมอยู่ในฝั่งรายย่อยก่อนนะครับ แต่ละปีเราก็ยังอยู่เป้าหมายที่เราจะขยายสัดส่วนอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับอย่างสมมติว่าเรามีแสนล้านเราปล่อย หกเปอร์เซ็นต์ ก็อีกประมาณ หกพัน ล้านโอ้ยังปล่อยได้เยอะแยะเลยนะฮะถ้าเกิดขยายพอร์ตนี้ก็ยังสามารถขยายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีกลุ่มที่ดูแลลูกค้าองค์กรเอกชนขนาดใหญ่ที่มียอดขายเยอะๆนะครับเราก็สามารถเข้าไปดูแลนะครับอันต่อมาก็จะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็สหกรณ์ออมทรัพย์นะครับในส่วนนี้ก็เราสามารถให้เทศบาลกู้เราสามารถให้สหกรณ์ออมทรัพย์กู้นะครับก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ดูแลนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายก็เป็นกลุ่มหน่วยราชการแล้วก็รัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่กลุ่มนี้ก็จะไม่มีความเสี่ยงก็อาจจะอยู่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเรานะครับมันก็ สองถึงสาม แสนล้านก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะมี สิบสี่ กลุ่ม sub segment ลูกค้าที่จะบริหารในทิศทางของ Customer Centric นะครับถามว่าทำเพื่ออะไรทำให้เราเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะครับเป็น Customer Centric Organization นะครับมี Segment Manager ที่ชัดเจนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีฝ่ายงานต่างๆเราก็แบ่งฝ่ายใหม่ที่จะดูแล Product ต่างๆ เราจะมี Product กลุ่มหนึ่งเกี่ยวเรื่องเงินฝากทั้งหมด กลุ่มหนึ่งเกี่ยวเรื่องสินเชื่อบุคคลทั้งหมด กลุ่มหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของบัตรอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด กลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ Product อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น Mobile Internet เอ ที เอ็ม นะครับ ฝั่ง เอส เอ็ม อี ก็จะมีคนดูแล Product เอส เอ็ม อี นะ กลุ่มลูกค้าฐานรากก็จะมีคนดูแล Product ลูกค้าฐานรากนะครับ ก็จะตรงความต้องการแล้วก็ตรงตามไลฟ์สไตล์ใหม่ๆนะครับ รวมทั้งจะมีช่องทางการขายใหม่ๆที่เกิดขึ้นในธนาคารออมสิน ซึ่งปัจจุบันเราจะพึ่งพิงสาขาของเราเป็นหลักนะครับ ตอนผมมานี่มีสาขาอยู่ หนึ่งพันยี่สิบห้า สาขา ตอนนี้ก็ไปเปิดสาขาพารากอนเป็นสาขาที่ หนึ่งพันสามสิบสี่ นะครับ แต่จากนี้ไปเราจะมีช่องทางการขายใหม่ๆที่มาช่วยสาขาในการขาย เพื่อเราจะมีคนค้าขายมากขึ้น ช่องทางการขายมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีการบริหารความเสี่ยง ในโครงสร้างนี้ตะกี้ไม่ได้เน้นก็คือว่าเราจะแยก อาร์ เอ็ม กับ ซี เอ็ม ออกมา คนหนึ่งไปเจอลูกค้า อีกคนหนึ่งวิเคราะห์ว่าควรอนุมัติหรือไม่อนุมัติ แต่คนวิเคราะห์ไม่ไปเจอลูกค้า เพื่อที่จะลดความ bias ของการให้สินเชื่อนะครับ ถ้าเกิดผู้วิเคราะห์ที่จะให้ไม่ให้เนี่ยไปเจอลูกค้าก็อาจจะมีความโน้มเอียงที่อยากจะช่วยลูกค้าบ้าง เพราะฉะนั้นเราแยกชัดเจน ซี เอ็ม ก็จะวิเคราะห์และนำเสนอ แต่ ซี เอ็ม จะไม่ได้อนุมัติเองเหมือนบางแบงก์ เราจะให้คณะกรรมการสินเชื่อซึ่งจะมีหลายระดับเป็นผู้อนุมัตินะครับ
ครับนี่เป็นถ้อยแถลงของท่านผู้อำนวยการธนาคารออมสินคุณชาติชายพยุหนาวีชัยนะครับเนื่องในงานโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยสองปีของธนาคารออมสินนะครับเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างธนาคารตามหนึ่งในเจ็ดแผนงานที่ประกาศไว้พร้อมเป็นออมสินยุคใหม่ GSB New Era มุ่งสู่ Customer Centric เข้าถึงประชาชนเพื่อเป็นธนาคารของประชาชนโดยจัดทัพสิบกลุ่มยี่สิบแปดสายงานมี Product Manager ชัดเจนแล้วก็เพิ่มฝ่ายงานเชื่อมไปถึงสาขาพร้อมเปิดประตูรับลูกค้าและเดินเข้าถึงประชาชนทุกพื้นที่นี่เป็นยุคใหม่ของธนาคารออมสินอย่างแท้จริงนะครับในช่วงแรกของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมในช่วงเป็นเงินเป็นทองสนับสนุนโดยธนาคารออมสินเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเดือนจากธนาคารออมสินดอกเบี้ย Step Up สูงสุด เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงที่สองของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเดือนจากธนาคารออมสินดอกเบี้ย Step Up สูงสุด เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า บางจากผู้นำพลังงานทดแทน